ห้าเรื่องจริงของ Encanto นะคะ ไหนๆใครดู Encanto มาบ้างแล้วคะแล้วชอบหรือเปล่าลองพิมพ์คอมเมนต์มาบอกเนยหน่อยนะสำหรับเนยเนยก็ดูแล้วเหมือนกันนะคะแล้วก็ชอบภาพของเขาชอบแสงสีนะคะแล้วก็ชอบลายเส้นนะคะแล้วก็ชอบเพลงของเขามากๆเลยค่ะและใครที่ยังไม่ได้ดูนะคะเดี๋ยวเนยเล่าเป็นแบบเรื่องย่อๆสั้นๆให้ฟังกันละกันเนาะเราจะไม่ spoil เยอะนะคะเรื่องนะคะก็มาจากมิราเบลนะคะก็เป็นหญิงสาวคนนึงนะคะที่มีแบบพี่น้องแล้วก็แวดล้อมด้วยแบบคนที่มีพลังวิเศษกันหมดเลยยกเว้นตัวเธอนะคะแล้ววันหนึ่งนะคะก็แบบเกิดเรื่องราวขึ้นนะคะทำให้ นางเอกของเรานะคะก็แบบพยายามที่จะช่วยเหลือนะคะคนในครอบครัวนะคะแล้วก็หมู่บ้านของเธอเอาไว้ก็เอาเป็นว่าเล่ากันแบบสั้นๆพล็อตเรื่องประมาณนี้ละกันสำหรับใครที่อยากไปดูนะคะก็อย่าลืมนะคะไปลองชมกันได้นะคะในเรื่อง Encanto และห้าข้อนะคะที่เนยจะเอามาฝากทุกคนกันนะคะมีอะไรบ้างนะคะถ้าพร้อมแล้วนะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกันไว้เลยเดี๋ยวเนยเอาห้าข้อมาฝากกันนะ และข้อที่หนึ่งนะคะ Encanto นะคะชื่อเรื่องนะคะเป็นภาษาสเปนนะคะแปลว่าเวทมนต์หรือว่าคาถานั่นเองค่ะและข้อที่สองนะคะมิราเบลนะคะตัวเอกของเรื่องเป็นผู้หญิงคนแรกเลยนะคะที่ใส่แว่นตา และข้อที่สามนะคะจริงๆแล้วเนี่ยทีมงานตั้งใจจะให้นางเอกของเรานะคะชื่อว่ามาเรียนาค่ะแต่ตอนหลังเนี่ยก็เปลี่ยนมาเป็นมิราเบลค่ะเพราะว่ามิราเบลเนี่ยแปลว่ามหัศจรรย์ และข้อที่สี่นะคะ Encanto เนี่ยมีผู้กำกับคนเดียวกับเรื่องโมอาน่านั่นเองที่หลายคนชื่นชอบนะคะผู้กำกับชื่อว่าคุณหลินมิรันดานะคะซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นเรื่องที่เป็นผลงานที่สองของเขานั่นเองค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะเรื่องนี้เนี่ยได้รับแรงบันดาลใจและเป็นเรื่องจริงนะคะจากเรื่องของชาวโคลัมเบียนั่นเองใครอยากฟังต่อนะคะพิมพ์คำว่าฟังต่อไว้เดี๋ยวเนยมาเล่าให้ฟังนะคะและถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้เลยนะคะเนยไปแล้วนะบ๊ายบาย